สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดป่าโนนจำปานะคะมื้อนี้แอดก็ได้ยินว่าเพิ่น จะมีการนำต้นเงินมานะคะกับแม่หอมหวนเนาะค่ะเพิ่นก็มีโชคนะคะ เพิ่นละกะลูกศิษย์ลูกหาของแม่หอมหวนค่ะเพิ่นมีโชคถูกหวย19นะคะในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นก็เลยนำต้นเงินมานะคะ เดี๋ยวมาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมว่าเพิ่นจะมีหยังแหน่เพิ่นจะมีการปล่อยตัวเลขในมื้อนี้บ่เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังตามแม่หอมหวนไปเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าจะไปทางไปข้างในนะคะไปด้านในวัดเนาะค่ะ ข้างในเพิ่นเป็นอีหยังจ้ะข้างใน
ยังค่ะพี่
ข้างในเพิ่นเป็นหยังก่อน
เป็นศาล เป็นศาลปู่หอปู่ว่าซั่นพี่จ้า
เป็นหอปู่ ที่เพิ่นให้โชคให้ลาภนะบ่ค่ะ
จ้าหอปู่โสมยาสอนว่าซั่นแม่ครูหอมหวนว่า
อ๋อจ้า
จ้ามองเป็นหอนี่ล่ะที่เฮาสิเข้าไปนี่ล่ะ
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ่งนำเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังนะคะ ผู้ชมนี่เพิ่นก็เอาค่ะเนาะค่ะเลขหนึ่งอยู่มือค่ะจับตาเบิ่งดีๆนะคะ
สังเกตดูนะครับพ่อปู่แม่ย่า ก็สังเกตดูนะครับนะฮะ
เบิ่งมือเด้อค่ะเบิ่งมือเด้อ
สังเกตดูที่มือนะครับที่มือ
ดูที่มือนะคะ
ของพระองค์ท่านจะ
ข้างซ้ายห้าข้างขวาหนึ่งนะคะท่านผู้ชม น่าจะเป็น51นะคะ เบิ่งนิ้วเบิ่งมือนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งนะคะ15นะคะ15นะคะท่านผู้ชม ให้สังเกตที่มือนะคะ
เปิดซับบ่ติปู เอาแม่นๆนะปูเอ้ย เอาหนึ่งเมษา
เบิ่งหนัง แรงเบิ่งหนัง
ปูสิเบิ่งหนัง
โอ้เมษาเมษา
โอ
1 เม้ษาครับ1 เมษา
มื้อแลงปู่สิเบิ่งหนัง ดีใจบ่ปู่สิได้เบิ่งหนัง ดีใจหลาย
เป็น
อ๋อค่ะเบิ่งหลายอยู่
เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆ
หมู่บ้าน ใหญ่ๆเลย ปู่โสม
ปู่โสมยาสอน
ย่าสอน
ปูสมยาสอน
สิได้ให้โชคอยู่
งวดมึงนี่มันคือบ่เขาเนาะปูเป็นได
ได้เป็นบางคน
มันแห้งกับมันได้เป็นบาง
บุญบ่ทันมานะคะ
บ่ทันมาบุญบ่ทันมี
งวดนี้มันได้สุคนนะปู งวด1 เมษาเนี่ย
ค่ะ
แต่งขันห้า
แต่งขันหา ปูสมบ่จ้า อันนี้ปูสมนะคะ
นี่ปูชีปะขาว
ปู่โสมจะม่อนปูชีปะขาว
ปูชีปะขาวบ่
แม่นค่ะ
ที่ขาวปล่อย เออไม่เป็น สาธุปูสาธุ
ปูชีปะขาวสาธุ
ปูชีปะขาวมาแล้วค่ะ
มาแล้วเนาะ อืม ดีแล้วเด้อลูกเด้อ ได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างลูก เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่เด้อลูกเด้อ อืม มาซอยกันเฮ็ดกันสร้างลูก ปู่ภูมิเพิ่นสิปล่อยเด้อลูกเด้อ บ่แม่นพ่อปล่อยเด้อลูก ปู่ภูมิเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ปู่ภูมินะครับ
ปูพุ่ม
จะปล่อย
เอาแม่นๆเด้อปูงวดนี่
แม่นลูกแม่นลูก อยู่กับปู่ภูมิเพิ่นเด้อลูกเด้อ
อย่ามันถือเป็นบางคนเด้อปูมันถือสู่คนเด้ มันก็จะมีแห้งเฮ็ดแห้งสร้างหลายเด้ เปิดขุมทรัพย์ล้น เออเปิดขึ้นมาจาก100 ล้านมาแบ่งกันในลูกหลานกันนี่
นะนิมนต์ปู่โสมเพิ่นเนาะลูกเนาะ
เออ
ปูโสมนะคะ
บอก
พ่อสิบอกดอก กับปูตา
เออท่านนะ เขาเป็นพุ่มพักกับ เราบังหลวงดอกคันข้างล่างเขา หลังในภาคกาเทศเรา แล้วดีใจได้ว่าหนัง
ดีใจที่ได้เบิ่งหนัง
อันท้ายกันแล้วนั่นท้ากันได้เลย แล้วนั่นท้ากันได้แล้ว แล้ววังหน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 ัง
แม่นาค
เอาอีกได้แต่หนังอ่ะ เดี๋ยวเอาหนังอีกด้วย
โอ้งวดสิมา
งวดสิมาเอาหนังอีก
เอาหนังมาอีก ว่าถ้าเธอท้ายนั้นนั้นเขานั่นแล้ว
จ้าปอ
เอาถามเอาเนาะ
จ้าตัวได้หรอปู
เอาสามตัว
สามตัวแม่นๆรถปูหนึ่งมีหน้านี่ล่ะ
ตั้ง
โอ้มีสามมีสาม
ถ้าว่าก็ว่าบ่ถือ
เธอน้ำขาวเธอ
<laughs>
ยกมือใส่ตัวปู
แล้วจะพาเถาจากทำกับว่าเถาว่า
เจ้าของบ่เฒ่ายังหลง
หานวังขัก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 กันนะ
หาหนึ่ง
หางวัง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 ขัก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 
เบิ่งทางซองเบิ่งคักๆกันเด้อ
คักๆกันเด้อว่าซั่น โอ้ยหูข่อยก็
ทาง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 กันนะหาง
ซองเบิงก่อนให้ปูซองเบิงก่อนนะคะ
อันนั้นมันไม่หาหาหา อันนี้ มันไม่หา
มันมีหามันมีหา
มันมีหา
หาทางหาหาทางถาม
533
หาทางถาม
523
หาทางถาม
523
หาทางถามแล้วหาทางถามถาม
ค่ะ
หาทาง
ก็เว้าออกแขว
523
หาทางถามอันนี้ได้แล้วหาทาง
หาทางถาม
ได้อย่างนี้เราพอ
5 2
ได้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 
523มันบ่ปู
อะไรนั่นหาทางถาม
แม่นแล้ว
เอาแม่นๆเด้อปูเอ้ย บ่ได้เบิ่งหนังดิกันบ่ถือ
เอาท้องถาม เอาท้องเอาน้ำมา
เอาค่ะ
เอาหาเจ็ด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 
5 7
เอาหาเจ็ด
แม่นบ่ปู5 7
หาเจ็ด
แม่นนะคะ5 7
เห็นแล้วหาเจ็ดเห็นแล้วหาเจ็ด
เห็นแล้วหาเจ็ด
เห็นแล้ว5 7
หาเจ็ด
2ตัว5 7นะคะ
เอาหนังเขาเอา
เอาหนังคือเก่า
ได้ยีลาได้ยีลาก็สิเอาหนังมาให้ปูคือเก่า จ้า
เอามาทางมาทางเข้ากันแล้วเรา
จ้า
5 2 3
อยากได้หลายดังเลยนะอยากได้หลายดังเลย
อยากได้หลายอย่างแม่
จ้า
อยากให้ทาทาทาดำทา
ลูกหลานถือ
โอ้ยอยากเฮ็ดศาลาน้ำ
โอ้ยอยากเฮ็ดศาลาน้
ต้นเงินก็สิต้นใหญ่กว่าเก่า
จ้า
ปูเนาะ อันใดหลายๆมาเฮ็ดศาลาน้ำจ้าง
ถ้ากันมาเดินตึงกลมน้ำพอแล้วเดินตึงกลมน้ำ
เดินจงกรมนะพอ
แล้ว อะไรมาได้ละ เอาในว่าวันโป๊ะ อันนี้บ้านโตตาได้ค่ะ
สาธุสาธุ
ดีใจหลายเต้ดีใจหลายเต้
ดีใจ ให้ลูกได้เด้ออีหลาเขียวน้ำไม่ปู
523บอกพี่น้องตั้งเสีย
ปูจะมา
ได้เงินไปมาเนี่ย
ปูตามาแล้วค่ะ
นะคะเสียงดัง
นี่ปูตามาแล้วค่ะจำเสียงได้บ่เนาะ
5 2 3 5 2 3เราแห้งกระดาพ่อเป็นยังถือว่าได้เงิน5 2 3
แม่นบ่ล่ะปูวันนี้แม่นบ่ล่ะ
นะคะ3ตัว
ปูตาจะเสียง
ครับเอา5 7 5 7ได้
ปูตาจะเสียงดังนะคะ
เอาเสียงดังฟังชัดกว่าพ่อพ่อเฒ่าจะเถือกกันนะ
<laughs>
เอาคันว่าจับเอาถือว่าได้กินน้ำหมักข้าว
น้ำมะพร้าวค่ะน้ำมะพร้าว
วันให้อีกเจ้าที่ได้กินได้
มันบอกคนถึงว่านี้ไม่ได้กินสร้อยจูเด้
ว่าได้เขากินคือเก่านั่น
ตาเรามักมวนนะคะท่านผู้ชม
อันเป็นให้กับสิบ่ได้
ได้กินคือเก่า
ก้อยหอยไม่กิน
เดี๋ยวสิเอาให้ใหญ่กว่าเก่าได้รอบนี่พ่อ
ได้ยินแล้วเนาะปูมันบอกให้เฮาแล้วเนาะ
เอ้า
นี่ไงบอกให้แล้วกูน่ะเบิ่งป้ายป้ายสู้ป้ายโอ้ยบ่สู้ป้ายเอ้ยเด้อเบิ่งป้ายเอารถเด้อเพิ่นบอกแล้วแม่ผมบอกแล้วว่าสู้ป้ายมันสูงเลย แม่ที่มาสาธุสาธุสาธุ
ดูป้ายแล้วนะคะ
นั่นเอาบักลาพ่อเห็นว่าบักลาพ่อพ่อโมเห็นบักลาพ่อนั่นเอ้ยข้างหลัง
523 3ตัว523
มันอยู่แล้วปูมาเดี๋ยวมันอยู่เด้อ
มันก็ต้องดูถัดตัวเอาว่าอยู่ยังไงเอา
523แล้วก็57
คนฟัง
เบิ่งเด้อเบิ่งป้ายเพิ่นน่ะกูบอกบ่ได้เบิ่งป้ายเด้อเขียนบ่ได้บอกบ่ได้
เอา
อ่ะตั้งใจเขียนบ่ได้
นั่นละนั่นละนั่นละ
หันทางหลังเพิ่นนำ
นั่นละอันไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หวาน
สาธุสาธุสาธุปู่ย่าสาธุอ่ะ
ถ้ากันมาให้มาทางท้ายกัน
มาปู
ไว้บ้านกำลังทางกันมาเราไม่ได้เราดีๆถัดว่าเจ้าเนี่ยปูยากอาจจะเข้ามาและมือแรก
มา
เอาสาธุ
เอาจับบอกปูทำประชาญา
เด้อเบิ่งป้ายเด้อเอิ้นข้างหลังเบิ่งป้ายเอารถเพิ่นให้สลับเบิ่งป้ายเอารถบ่ให้ถามกัน
เอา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 
เอาพ่อแม่ผู้เฒ่าผู้แก่เด้อเตรียมไปยืนแถวเรียงรับองค์ปู่ใหญ่เด้อปู่ย่าศรีโทย่าศรีอุทุมามันสิเข้าวัดเด้อ เข้าไปยืนไปเรียงเด้อพุ่นหันหน้าเรียงมันนำก็ได้
ดีไรดีไร
เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเด้อเดี๋ยวจะปู่ย่าอัญเชิญเขาวัดประจำโน่นจำปาเด้อ ให้เป็นคุณแม่เพิ่นให้เราเด้อปู่ใหญ่
เบิ่งบรรยากาศนำกัน
เอาเอาดังท่านละเอาได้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 ไป5
สังนะสังสังสัง
5 2 3 5 7 5 2 3 5 7
2 3
ชัดเจนว่าพอเอาเสียงเอง ชักว่าเสียงเขาผมที่พอเอา จากนั้นพระกสิได้ฟ้อนกองเงาถัดตัว เดี๋ยวว่าอีหลาพ่อฟ้อนกองเงาเด้อเดี๋ยวนี้พันว่าไอ้พ่อฟ้อน เดี๋ยวนี้พันว่ามากองเงาพ่อก็แล้วว่าได้ฟ้อน แต่กับวัดคือกันดิ เห็นนั่งร่ำ
ตั้งขบวนรอรับ
แต่กันก็ลูกเด้อ
ปู่
เอาไม่ชอบไม่หลับไม่ชอบไม่หวานทุกขู่ทุกคนก็ลูกเด้อ
สำหรับผู้ที่ใส่ชุดขาว ก็ สามารถที่จะถือ
ไปแล้ว
สัตว์ได้
สำหรับแนวทาง
นะครับขออาสาสมัครหน่อยครับ
เมื่อนี้มาทั้งสามปูนะคะ
ไป
รองเท้าแน่ถอดรองเท้าแน่
ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขเนาะค่ะตัวเลขที่ปูเพิ่นไห้นะคะ
นะครับ นะ หมด
ปู
ยัง
โสมนะคะเพิ่นไห้มาเนาะค่ะก็มีทั้ง
ทันอีกสองต้น นะครับมี
มื้อนี้นะคะก็มีทั้งปูโสมมาให้
มาข้างหลังเลย มาข้างหลังนี่
ตัวเลขก่อนนะคะ แล้วก็ปูชีพขาวนะคะ และก็มา
ทองทองเงินทองเงิน
สรุปมาบอกอีกเพราะว่าปูโสมเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นจะเว้าคอยนะคะ
มาข้างหลังอีกนะ
ปูตาก็เลยมาเนาะค่ะ
ครับนะ
ปูตาเพิ่นก็เลยมาเว้าเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ เพิ่นก็มาย้ำให้เนาะค่ะ
ครับ
คือ523
นะ
57นะคะ นี่ค่ะก็เป็นตัวเลขแนวทาง
เอาทดสอบเสียงทีมทางทดสอบเสียง
ตัวเลขนะคะ อยู่ที่วัดป่าโน่นจำป่านะคะ ท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ
นะอย่างอื่นไหมอย่างอื่น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เอามา เนี่ยพี่บุญเหมือน
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับ